เอาท่อ PVC ออก โอเค เอากาวใส่ไม้แล้วทาเลย
ทาไงนี่นะ
ทาเลย อ่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะ ระวัง ทาเลย ทาชุ่มๆ โอเค ทาปลายตรงนี้ด้วย โอเค เสร็จแล้ว เปิดตรงนี้ให้หน่อย เปิด อ้าว โอเค
เฮ้ย มันแป๊บเดียว มีนิดเดียว แค่นิดเดียวเหรอ มีน้ำมันนะ
เราก็เอาน้ำออกก่อน เอานะ ทีนี้เราออกไกลๆหน่อยนะ นี่เราจะจุดไฟละ เดี๋ยวมันจะ
เอาใส่กระดาษไหมเหรอ แล้ว
ไม่เป็นไร
เนี่ย เอากระดาษเดียวเนี่ย
อันนี้ นี่ไฟมันติดอยู่นะ เห็นนะ ไฟมันติดอยู่นะ ทีนี้มันจะร้อนนะ
อ๋อ แล้วมันจะอ่อน
มันจะอ่อนตัว
แล้วไหนครีมอ่ะ
ครีมนี่ไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค เอาไหนลองแงะๆ ดูดิ ได้ไหม อ่อนไหม
อ่อน
อ่อนไหม ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่ายังความร้อนไม่ถึง
ความร้อนไม่พอ
ลองค่อยๆแงะให้หน่อย ค่อยๆแงะ แงะลง เป็นไง โอเคไหม น้องๆก็ระวังไว้นะครับ นะ เพราะว่าต้องให้มันร้อนถึงจะดึงได้นะ เริ่มออกมาทีละนิดแล้ว ปลายมันเริ่มออกมาแล้วนะ